สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับวันนี้ครับก็มาที่ เคเอฟซี อ่ะ มากิน ไก่ชิลลี่ชีสใช่ไหม อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงครับเดี๋ยวมาดูหน้าร้านกัน เนี่ยแต่ดูเมื่อกี้เมนูไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้มาดูหน้าร้านกัน นี่ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ใช่ครับเนี่ยครับ ชิลลี่ชีสนี่ ชิลลี่ชีส7ชิ้น39 บาท นี่7ชิ้นนะครับแล้วก็มีไก่กรอบ ชิลลี่ชีสจริงๆไก่กรอบชิลลี่ชีสก็มีทั้ง2แบบเลยมีทั้งไก่กรอบชิลลี่ชีสแล้วก็ไก่ป๊อปชิลลี่ชีสนะครับ เดี๋ยวมีสื่อโฆษณาด้วย <laughs> ให้ดูเลย นะครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในเลยครับ ข้างในเลย ข้างใน แว แรกมาแล้วนี่ครับ เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วแหละ แต่ครั้งนี้กินจริง นี่อันนี้นะ พรึบ <laughs> เปิดเลย โอ้โหเด้อแล้วกินเนี่ย ชิส กินกับบาร์บีคิวเลยไหมล่ะกินปกติก่อนแล้วเนาะ กลุ่มบาร์บีคิว เข้ากันเข้ากันเข้ากันเลย บาร์บีคิวก็อร่อย เปล่าๆกินกับบาร์บีคิวนี่ครับบาร์บีครับ เน้น ไก่ทอดครับ น่าทานมากๆ เน้นๆครับหนัง อร่อยมาก เนื้อชุ่มมาก อร่อยมาก อร่อยนะ มาลองทานให้ได้นะครับ ไก่กรอบชิลลี่ชีสแล้วก็ไก่ป๊อปชิลลี่ชีส <coughs> ที่ KFC ทุกสาขา ทั่วประเทศ เฉพาะช่วงเวลานี้นะครับ ดู รายละเอียดอะไรกันให้ดีๆแล้วกันว่าหมดเขตเมื่อไหร่ นะครับผมหรือไม่แน่ดีไม่ดีสินค้าอาจจะหมดก่อน นะครับอย่าหาทำให้รีบๆมาทาน นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ